กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkasaSeimo เช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Arena Breakout พี ซี นะหรือ Arena Breakout Infinite เกมก็เพิ่งเปิดใหม่ไปสดๆร้อนๆเลยฮะสำหรับเกมนี้ เกมนี้ก็เป็นแนว Extract Shooter นะฮะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นเกมคล้ายๆ Escape from Tarkov นะครับ แต่ว่าเล่นง่ายกว่า เยอะ วันนี้ก็เอาคลิปไฮไลท์มาฝากนะฮะ ก็ไม่พูดให้เสียเวลาแล้วฮะ เชิญไปชมคลิปได้เลยครับ อะไรของมึงนะ มึงทิ้งกูเลย หมดยังวะ แล้วตัวที่กูยิงมันไปไหนแล้ววะ อันนี้หนึ่งคน เออ เวทอะไรวะ
Accept Bounty Mission ดิ อ๋อให้ฆ่าเข้าไปฆ่าในตึก เฮ้ยมึงนี่มันคนนี่
ไม่ไม่ บอท
Mission complete เฉย
กูยิงให้มึงหมดละ แต่กูเจ็บมากไอ้เหี้ย
ตรงกูมีตะกี้
มาฮิวอ่ะ ช่วยกูหน่อย
รักษายังไงอะ
กูฮิวอยู่
กูได้ เอ็ม พี ไฟว์ อะบู
เออ มึงรู้เสร็จยังได้รู้ยัง
กูรูทปืนมาหน่อยแล้วแล้วก็ไล่ยิงอยู่
ไอ้เหี้ยแต่ปืนแต่ปืนกูมันมันขึ้น question mark ว่ะกูทำอะไรกับปืนไม่ได้เลยอะ
กระสุนผิดปะ
นั่นแหละดิ
นี่บาสไปยิงเนี่ย
ไม่ใช่กูอยู่ข้างล่าง
แล้วใครนัดเหรอ
ไม่ไม่ใช่กูเหมือนกัน กูยังนั่งเช็คกระสุนปืนอยู่เลยไอ้เหี้ย
ระวังให้อยู่นิ่งๆระวังโดนมันเดินมายิงนะ
<laughs> คนคน
เฮียแม่งยิงกูสัตว์
ข้างนอกมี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 ประตูข้างนอกโถงยาวโถงยาว
ตาย ชั้นสองตายชั้นสองตายชั้นสองตาย
อุ๊ย โอ้กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
อุ้ยอุ้ยกูโดนท้าย
อย่าไปอย่าไปไม่ไม่มันอยู่ข้างนอกต้องขึ้นบันได
มันวิ่งขึ้นบันไดไป
อันนึงกูฮิวก่อน กูวิ่งไปยัดเลยแต่ตัวที่มาเจออะ
ให้กูปิดประตูก่อนไหม
ระวังมันอ้อมหลัง
มีเอ้า surgery kit กูหมดอีกไอ้สัตว์
เจอปะ
กูได้ยิน บันไดโถงเนี้ยโถงหน้าเราเนี่ย
วิบูมมอดสไนว่ะ
หน้ากู มาแล้วมาแล้วโถงโถงหน้า
สนใจปะ
เอ้าเหี้ยผิดทาง ดีนะมันเห็นมัน
หลังเหรอ
หน้านี่แหละไอ้เหี้ย อย่าออกอย่าออก ระวังหลังนะดูระวังหลัง ตาย
ตายหมดตายหมดตายหมด
ไอ้เหี้ยกูเจ็บอะไรวะเนี่ย
สามตัวตายหมดตายหมด โอ้โหเอาเรื่อง
เหี้ยเอายาก่อนนะเหี้ยยามียาไหมไอ้เหี้ย
ขโมยยา มาหลบตรงนี้แล้วก็หมอบ โอเคไอ้บาสน่าจะถึงแล้วปะตังค์อะ
เออได้แล้วแสนห้า
โอ้สองแสนหกเลยเหรอ อันนี้มันคือของกูคนเดียวหรือว่าของทีม
อิ่ม ของมึงคนเดียว
เอามึงคนเดียว เออ แล้วก็แบบ เนี่ยตอนจบคือจบแบบอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยในในบ้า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 น บ้านแดงตรงหน้าต่าง ชั้นสองชั้นสอง คน กดแคปล็อกนะมันจะย่องกว่าเดิม แม่งยิงกันเอาว่ะ
อืม
เฮีย มันโดนซัดตายว่ะ
เฮ้ย
ศพบานเลยว่ะ ตาย ตายหนึ่ง ออกเลยปะ ทางไหนวะเนี่ย
นู่นเลย โอ้โอ้กระตุก
มึงรออุ้ย นี่อะไรหมอบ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  กดแซดหมอบ
โอ้โห ไม่ต้อง
เท่าไหร่
ฟาร์มที่ฟาร์มสามแสนก็คือสามแสนสี่ไอ้เหี้ย
<laughs> เกินเหรอ
เออ
เสร็จ quest เลยดิ
ทีเดียวเออเสร็จเลย
โอ้โหแล้วปืนอะไรไม่ใช่ปืนทีทีด้วยปืนเทพเลย หน้าตึกโอ้โหตึกบาสส่งเป็นล้านเลยตรงตึกเนี่ยในเนี้ย
เออ
อยู่โจมไปสายฟ้าได้ปะ
เอาปะล่ะ
รูทก่อนไหม
ข้างบน
มันร้องอยู่ปะ หรือมันพันแผลอยู่ กูขอกระสุนก่อน
กูเข้าห้องนะ
อยู่ซ้ายเรา อยู่ห้องนี้บาส
อืม เปิดปะล่ะ มันล็อกว่ะ
ไม่ใช่ห้องนี้ เอ้ยมันอยู่ข้างล่างบ่วะ
เออ
เสียงมัน ข้างล่างข้างล่าง สองตัวสองตัวใหญ่อะ ไอ้ที่ยิงไม่โดน
เหี้ย แดงเลยกูแต่ ปืนกูไม่ใช่ลูกซองเหรอวะ
แล้วปืนอย่างดีดเลย
ปืนกูมันก็ลูกซองเลย กูยิงเข้าขามันอะไรเงี้ย
มึงต้อง ตายตายตัวหนึ่ง เหลืออีกไอเด็กคนหนึ่ง ไอ้บ้าโดนยิงปะ
โดนยิงขาแดงอยู่
กูจะอ้อมไปยิงมันจากข้างหน้านะ
งั้นกูไปไปรอทางเดิมนะ
มึง ได้ได้ กูลงหลังคาก่อน
ใต้กู
ยิงใครอะ
ยิงเหรอ
ไม่ใช่
กูก็ไม่ได้ยิง
ใครมาอีกอะดิ
เออ
เหมือนกูเห็นละ แต่ไกล
มันอยู่ข้างหน้าเหรอ
ไม่มันอยู่ข้างนอกเว้ย มันยิงกับใครอยู่ก็ไม่รู้อะ เหมือนจะตายอีกตัวนะแต่ว่าไอ้ตัวที่ยิงไกลๆยังไม่ตาย ตัวที่อยู่ในบ้านน่าจะตายหมดแล้วบาส
เฮ้ย มันรู้ปะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูเล็งอีตัวอีตัวไกลอยู่ ตัวไกลมันหลบอยู่หลังกล่องอะ หาวิธียิงอยู่ มันมุมยิงได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวกูเอาสไนซัดก่อน ตาย
สวย
เคลียร์น่าจะเคลียร์ ไม่มึงลงไปรู้ก่อนก็ได้นะกูดูให้ มึงไปหาปืนที่ดีๆอ่ะ เออกูไปด้วยก็ได้ มันไม่น่ามีแล้วล่ะ เช็คอีกทีนะไม่ชัวร์ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ แต่กูยิงไปสามตัวแล้วอะ อ๋อมันมีบอสด้วยนี่ไงบอสอยู่นี่บาส
ไหน
เนี่ยบอสตัวไบเล่อะ
มีปืนอะไรไหมปืนดีไม่มี
ปืนน่าจะอยู่กับใครสักคน หากระเป๋าก่อนตอนเนี้ย อืม รู้กี่วันเนี่ยวันเนี้ย
อืม
อุ้ย นี่ห่าบอดคน เด็ก เด็กเวรจะมาซัดกูอ่ะ อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงเห็นบอทปะ
เห็นไอ้เหี้ย
เป็นล้านเลยบาส
แล้วมัน คือเราฆ่าบอทแล้วมันก็เลยฆ่าเราเงี้ยเหรอ
เออ กูตกใจเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูว่าตกใจไอ้สัตว์
ถอยมาถอยมาถอยมา
ตาย
อุ้ย ปืนหมด ขึ้นได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยตรงเนี้ย วิ่ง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  ออกซ้ายออกซ้ายในในโรงนามี บ้าเอ้ย <laughs>
เออเราโดนไล่ล่าไอ้เหี้ย
บ้าเอ้ย stamina stamina
ผมก็จะหมดเอาตายให้หมดอีกไอ้สัตว์
โอ้ ได้ครับมาเล่นได้ครับ ยังอยู่หรือเปล่า
อืม โอ้โห มึงรู้ได้เท่าไหร่
สามแสนสอง
กูห้าแสนห้า
เอาเรื่อง
เออเออ
เอ้ยเพราะของทองเต็มตัวไง
เออ
ไอ้
ทองไอ้เงี้ยตะเกียทองหนึ่งอันสองอันอะไรเงี้ยกูส่งไว้แบ่งคนละครึ่งอะไรเงี้ย
นี่เราลงสแกปนะบาสในเงี้ยบ้าบอ
อืม